มาดูนิสสันมาร์ชนะคะ รถขายดีที่สุดของร้านเราเลยนะคะ เป็นรถที่ทุกคนแบบถามถึงถามหาและอยากได้มากๆนะคะ แต่คันนี้พิเศษสุดๆเลยนะ เราแถมแม็กใหม่ ยางใหม่ให้นะจ๊ะ เอาล่ะ มาดูกันเลยนะสำหรับมาร์ชนะ ใครๆก็ทราบกันนะว่าเป็นรถ ห้า ประตู เป็นรถอีโคคาร์นะคะ รถประหยัดน้ำมันเครื่อง พันสองร้อย นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นโฉมนี้เลยนะคะ ไฟกลมๆน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นไฟ daylight นะคะให้ด้วยนะคะ นี่เลย แม็กใหม่ยางใหม่ของเรานะคะ แถมให้ไปเลยนะคะ เป็นแม็กสวยๆนะคะ เป็นยากูซ่านะคะ แล้วก็เป็นขอบ สิบห้า นั่นเองทุกคนนะจ๊ะ โอเค มาที่กระจกนะ เราได้เป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ กันศาสตร์ตรงรุ่นนะคะ Use for March แบบนี้เลยนะคะ มือจับเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำนั่นเอง แม็กสวยมากเลยทุกคน วิ่งบนถนนไปนี่คือสะดุดตามากๆนะคะ นี่สปอยเลอร์หลัง น่ารักนะคะ ดูรูปทรงของเขากันนะ ด้านหน้าก็สวย ด้านหลังก็แบบดูดีเลยนะคะ เอาล่ะ มาดูกันที่ช่องสัมภาระกันบ้างนะคะ เปิดขึ้นมานะ ก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ เปิดขึ้นมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ นี่น็อตของเขานะ ไม่เคยกระดิกเลย เอาเป็นว่าไม่เคยกระดิกเลยจริงๆ นี่ค่ะ ใหม่ทุกจุดเลยนะคะ คันนี้เราได้มาเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ จริงๆ มาร์ทเรามีหลายคันแต่มาไวไปไวมากๆนะคะ ตรงนี้คืออะไรทุกคนนะคะ เป็นชั้นวางของเล็กๆ น่ารักน่ารัก แล้วก็เป็น อ่า เป็นที่บังสายตาเนาะ แบบแยกโซนกันนะคะ ระหว่างโซนนี้นะคะ กับโซนด้านในรถนะคะ ด้านล่างนะคะ เรามีอุปกรณ์นะคะ เอส โอ เอส ให้นะคะ แม่แรงนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ให้แล้วนะคะ ก็ปิดแบบนี้ลงไปด้านล่างนะจ๊ะ จะบอกว่าเบาะของเขานะ พับแยกได้ นี่ โอเค พับแยกแล้วเป็นยังไงนะคะ นี่ ถ้าเรามีผู้โดยสารนั่งก็นั่งด้านนี้นะคะ แล้วก็ปรับแยกเบาะได้นะคะ ถ้าอยากจะวางของเพิ่มเติม โอเค มาดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ มีด้ายแดงด้วยนะคะ ฮิตสุดๆเลยนะ ด้านในก็จะเป็นโทนดำแบบนี้นะคะ เอาล่ะ มาดูกันที่พวงมาลัย พวงมาลัยก็จะเป็นถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส ให้นะจ๊ะ ถึงสองตำแหน่งตรงนี้เลย โอเค ลองเข้ามานั่งดูกันนะ นะคะ ก็ ดูจากวิวการนั่งการมองทุกอย่างแบบน่ารักอ่ะ น่าเอาไปใช้เนาะ อืม เป็นรถแบบว่าเครื่องพันสองประหยัดน้ำมัน ค่างวดก็ผ่อนสบายๆ เดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะ ที่ท้ายคลิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ทุกคน รถเล็กแต่ช่องแอร์ใหญ่ขนาดนี้คิดดูว่าจะฉ่ำขนาดไหนนะคะ แล้วก็ด้านข้างเขาจะออกแบบเป็นทรงกลมแบบนี้ นะคะ นี่ที่ปรับกระจกนะคะ ตรงนี้เลยนะ คันนี้ไมล์วิ่งไปน้อยมาก อ่ะ หน้าจอนะคะ หน้าจอก็จะเป็น touch screen touch screen นะคะ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ตรงนี้นะทุกคน นะจ๊ะ โอเคนะคะ แอร์ปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ ช่องใส่ของมีค่ะ ที่วางแก้วสองตำแหน่งมีค่ะ แล้วก็นี่เลยนะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะ อ่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ เรามีเอกสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรบนะคะ ภาษีพรบอยู่ในนี้แล้วทุกคนนะคะ เรายังมี book service นะ คันนี้ก็เข้าศูนย์นะคะ เช็คระยะกันต่อเนื่องได้เลยนะคะ หรือว่าออกรถกับเรา เรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ สองครั้งเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ นี่เลยนะคะ มีช่องใส่ของอีกหนึ่งนะคะ ไฟหน้าเก๋งใหญ่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ม่านบังแดดอยู่ตรงนี้ มีกระจกในตัวแล้วเรียบร้อย เอาล่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคา จะบอกว่าพิเศษสุดๆเลยนะ ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาพิเศษเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดเลยนะคะ คันนี้รายได้นะคะ ขอเป็น หมื่นสามพัน ขึ้นไปนะคะ ออกคนเดียวได้เลยนะคะ เรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเอาไปตั้งต้นตั้งตัวก่อนนะคะ ผ่อนสบายๆเพียง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบหก บาท ถ้าเห็นโพสต์นี้นะคะ ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ให้รีบจองนะคะ เราออกรถศูนย์บาทด้วยนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกัน อยากจองรถอยู่บ้านออนไลน์จองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์การติดต่อช่องทางติดต่อพลอยลงไว้ให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กันด้วยนะ แล้วเราจะนำรถดีๆ มาให้ชมกันอีกแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ